และเรากดใช้ท่าระบำเทพสุริยันนะครับ มันจะกลายเป็นท่าระบำเทพสุริยันร่ายรำเอ้ย
NEGIKILEN
สวัสดีครับผมเนกิคิเลนครับผมวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดูทันจิโร่ในเกม Onmyoji Arena นะครับโอ้โหก็คือตื่นเต้นมากๆนะครับที่ได้เห็นทันจิโร่นะครับมาโลดแล่นในเกม MOBA แล้วนะครับกับ Onmyoji Arena นั่นเองนะครับโดยเป็นการประกาศร่วมมือกันนะครับระหว่างดาบพิฆาตอสูรนะครับกับค่ายเกม NetEase นะครับผมก็คือโอ้โหไม่ได้แค่ collab แค่ Onmyoji Arena นะครับไปองเมียวจิทั้ง 4 เกมเลยนะครับแต่ตอนนี้มันมีวิดีโอตัวละครนะครับที่เปิดเผย skill ของทันจิโร่ออกมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าทันจิโร่เนี่ยจะมี skill เทพๆอะไรกันบ้างใน Onmyoji Arena นะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ให้ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับช่อง NEGIKILEN นะครับเปิดสมัครสมาชิกแล้วนะครับใครที่อยากสนับสนุนให้ผมทำคอนเทนต์ดาบพิฆาตอสูรแบบนี้ก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้นะครับโดยจะมีสมาชิกอยู่ 3 ระดับนะครับนั่นก็คือระดับที่1นะครับนักล่าอสูรฝึกหัดนะครับระดับที่2นะครับหน่วยพิฆาตอสูรนะครับและก็ระดับที่3นะครับเสาหลักหน่วยพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนผมในด้านไหนก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้เลยนะครับใครที่ใช้ TrueWallet ก็สามารถสมัครได้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าทันจิโร่จะมี skill เทพๆอะไรกันบ้างครับไปดูกัน
俺は竈門炭治郎。悪い鬼を倒しに来た。兄ちゃん、頑張るから。俺と禰豆子はどこへ行く時も一緒だ。俺と禰豆子の絆は誰にも引き裂けない。今日こそ勝つ。一の型、水面切り。
โดย skill แรกครับเป็น skill ติดตัวที่เรียกว่าเส้นด้ายแห่งช่องว่างนั่นเองนะครับถ้าใครที่ดูในอนิเมะเนี่ยก็จะเห็นเวลาทันจิโร่พบจุดอ่อนนะครับของอสูรเนี่ยก็จะมีเส้นด้ายที่แบบจะฉวัดเฉวียนสะบัดมาก่อนแล้วมันก็จะตรงปิ้งนะฮะแล้วก็จะชี้ไปที่จุดอ่อนที่ทันจิโร่จะฟันเข้าไปนะครับโดยใน skill นี้ครับจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนะศัตรูที่เลือดน้อยที่สุดนะครับที่อยู่ในกลุ่มนะครับก็จะทำให้เกิด skill ติดตัวนี้ขึ้นมานะครับจะทำให้ทันจิโร่เนี่ยลบ cooldown skill ครับ จากการโจมตีธรรมดานะครับแล้วก็จะทำให้ติดสภาวะปราณวารีนั่นเองนะฮะก็จะทำให้ฟันเนี่ยแล้วก็มี damage โดยรอบด้วยนะครับผม
2の型、打ちよ。2の型、水車。8の型、滝壺。6の型。
สกิลแรกของทันจิโร่ก็บอกว่าโอ้โหโคตรโกงองเมลจิเนี่ยผมก็เคยเล่นนะแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าสกิล1สกิลเนี่ยมันสามารถกดแบบเพิ่มสกิลได้หลายๆครั้งแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่พูดถึงว่าเกม MOBA ปกติเนี่ยสกิล1สกิลเนี่ยเวลากดไปเนี่ยเต็มที่เลยมันจะมีประมาณ2สกิลในนั้นนะฮะแต่ทันจิโร่มีถึง4สกิลครับก็คือง่ายว่าสกิลแรกเนี่ยก็มีปราณวารีถึง4กระบวนท่าโคตรโกงนะครับโดยสกิลแรกครับเมื่อเรากดไปครั้งแรกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปราณวารีกระบวนท่าที่1ครับดาบผ่าวารีนั่นเองนะครับสร้างความเสียหายครับให้ศัตรูที่โดนรัศมีโค้งของดาบผ่าวารีฟันเข้าไปนะครับแต่สกิลนี้ครับก็จะมี cooldown นับถอยหลัง5วิครับทุกคนนะครับคือกดใช้ไปแล้วสามารถกดใช้ซ้ำได้อีก3ท่าทุกคนโคตรโกงโดยกดซ้ำครั้งที่2นะครับก็คือจะเป็นปราณวารีกระบวนท่าที่2ครับกังหันน้ำนั่นเองนะครับก็คือศัตรูเนี่ยจะได้รับความเสียหายนะครับที่ทันจิโร่เนี่ยทำไปก็คือเป็นกังหันนะหมุนๆไปอย่างนั้นนะครับกดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็นปราณวารีกระบวนท่าที่8ครับสายน้ำตกนั่นเองโอ้โหดูในสกิลนี้ติดสถานะด้วยนะทุกคนเป็นท่าสายน้ำตกฟันลงมานะครับแล้วก็ถ้าศัตรูที่โดนสกิลนี้ครับก็จะทำให้ติดสถานะเดินช้าลงครับผมสกิลสุดท้ายนะครับที่เรากดไปมันก็จะกลายเป็นปราณวารีกระบวนท่าที่6ครับกระแสน้ำวนนั่นเองนะครับโดยท่านี้นะครับศัตรูที่อยู่รอบทันจิโร่นะครับก็จะกระเด็นออกไปแล้วก็จะได้รับความเสียหายถึง3ครั้งเลยนี่แค่สกิลแรกนะทุกคนโคตรโกงเรามาดูสกิลต่อไปครับสกิลที่2ครับ
3の型、竜竜舞。
สกิลที่ 2สกิลนี้ก็โกงอีกเหมือนกันครับเมื่อเรากดสกิลนี้นะครับก็จะทำให้ทันจิโร่เนี่ยใช้ปราณวารีกระบวนท่าที่3นะครับกระแสน้ำร่ายรำนั่นเองนะครับโดยสกิลนี้นะครับมันก็จะทำให้ทันจิโร่เนี่ยพุ่งไปโจมตีในทิศทางที่กำหนดนะครับแต่เมื่อใช้สกิลนี้เนี่ยมันจะทำให้ทันจิโร่เนี่ยเป็นอมตะครับทุกคนจะไม่ได้รับ
3 の型、竜竜舞。
damage จากท่าโจมตีหรือสกิลใดๆเลยก็ต้องบอกว่าโคตรโกงครับ
1の型、雫波紋好き、曲。
เมื่อเรากดใช้สกิลที่3นะครับก็จะใช้ปราณวารีกระบวนท่าที่7ครับหยาดน้ำค้างสะท้อนผืนน้ำนะครับท่าที่ทันจิโร่นะครับใช้ดาบแทงตอนที่สู้กับอสูรที่ใช้ลูกบอลปานะครับก็คือเพราะทันจิโร่เนี่ยบอกว่าปราณวารีกระบวนท่านี้นะครับเป็นกระบวนท่าที่โจมตีออกไปได้รวดเร็วที่สุดนะครับก็คือแทงออกไปนั่นเองนะครับแต่สกิลในเกมเนี่ยก็คือจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ในระยะที่เราเล็งใช้ท่าปราณวารีหรือสกิลที่3นี้ออกไปนั่นเองนะครับแต่มันจะมีเอฟเฟกต์ของสกิลนี้ด้วยครับทุกคนเอฟเฟกต์ของสกิลนี้ก็คือมันจะทำให้ทันจิโร่เนี่ยป้องกันการโจมตีระยะไกลอีกอุ้ยจากสกิลที่2นะครับที่เป็นอมตะแบบทุกรูปแบบแล้วนะแล้วมาสกิลที่3อีกโกงมาก
白神神楽。
skill สุดท้ายนะครับหรือท่า ulti นั่นเองของทันจิโร่นะครับคงหนีไม่พ้นระบำเทพสุริยันนั่นเองนะครับผมก็คือเมื่อเรากดท่านี้นะครับจะทำให้ทันจิโร่เนี่ยเปลี่ยนดาบครับจากดาบธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นเพลิงครับก็คือจะมีไฟที่ดาบเลยนะครับแล้วก็จะทำให้ทันจิโร่เนี่ยเพิ่มความเร็วนะครับ skill นี้นะครับจะทำให้ทันจิโร่วิ่งอย่างเดียวครับหยุดไม่ได้นะครับก็คือจะวิ่งอย่างเดียวแต่จะเพิ่มความเร็วเพิ่มการหลบหลีกนะครับและก็ไม่สามารถถูกหยุดได้ด้วย skill ใดๆหรือการโจมตีใดๆทั้งสิ้นก็คือวิ่งไปโดนฟันโดน skill อะไรไปแต่คือจะวิ่งอยู่ไปอย่างนั้นนะแต่ว่ายังได้รับ damage นะครับก็คือเมื่อ skill ulti นะครับหรือระบำเทพสุริยันเนี่ยหมดแล้วนะครับก็คือเราโดน damage ไม่เท่าไหร่คือมันก็จะมาลด HP เราเนี่ยแหละนะครับแต่คือถ้าโดนแรงมากสุดๆเนี่ยก็คือเหลือ1 HP เท่านั้นนะครับโดย skill นี้ครับจะทำให้เราสามารถโจมตีได้ทั้งหมด3ครั้งนั่นเองนะครับโดยครั้งสุดท้ายนะครับครั้งที่3เนี่ยถ้าเรากดฟันปุ๊บมันจะเป็นท่าเหมือนตอนที่ฟันคอลุยนะครับที่ใช้ร่วมกับเนสโกะเนี่ยที่ฟันเป็นวงกลมโคตรเท่ทุกคนนะครับแต่ว่า skill นี้ครับยังสามารถใช้กับช่องว่างเส้นด้ายได้เหมือนกันครับก็คือถ้าเมื่อไหร่นะครับที่เราเจอศัตรูที่ HP น้อยที่สุดในกลุ่มของศัตรูนะครับเมื่อเส้นด้ายโผล่ปุ๊บและเรากดใช้ท่าระบำเทพสุริยันนะครับมันจะกลายเป็นท่าระบำเทพสุริยันร่ายรำเอ้ยแม่งเหมือนแบบเหมือนในอนิเมะเลยทุกคนแบบมันจะกระโดดฟันทุกคนแล้วก็จะทำ damage ที่รุนแรงมากนะครับโดยศัตรูที่อยู่ในเส้นทางที่ระหว่างทันจิโร่กระโดดฟันเนี่ยก็จะได้รับ damage ด้วยนะครับแต่ว่าอันนั้นก็ยังไม่แน่ใจว่า damage จะแรงเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่โดนแบบผ่านๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจครับทุกคนเห็นอะไรไหมทุกคนเห็นอะไรอยู่ใน map ไหมนั่นคือเนสโกะครับทุกคนแสดงว่าไม่ได้มีทันจิโร่อย่างเดียวครับเนสโกะมาด้วยครับทุกคนแล้วก็ skill ของทันจิโร่ในการใช้ระบำเทพสุริยันนะครับถ้าเราได้ skill มนต์อสูรโลหิตของเนสโกะมาอีกครับทุกคนมันจะทำให้มีเอฟเฟกต์เพิ่มครับเวลาเราฟันออกไปเนี่ยมันจะมีไฟสีชมพูของเนสโกะเหมือนในอนิเมะเลยทุกคนถ้าเราโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยมันจะทำให้ไฟนั้นน่ะคือง่ายว่าไฟนั้นน่ะมันจะไปเผาผลาญเกาะครับเผาผลาญเกาะของศัตรูทำให้เราโจมตีกลายเป็น true damage อุ้ยโคตรโกงนะครับถ้าเล่นคู่กันเนี่ย ก็ต้องบอกว่า god แน่นอนนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับเนสโกะเนี่ยยังไม่เปิดเผยมานะครับว่า skill เป็นยังไงการโจมตียังไงอะไรอย่างนี้ก็ต้องรอติดตามชมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับโดยทันจิโร่และเนสโกะนะครับจะมาให้เล่นในวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับแต่เฉพาะเซิร์ฟเวอร์จีนเท่านั้นนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์อื่นๆนะครับของ Onmyoji Arena เนี่ยก็คงต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปแต่ ในเมื่อเขาประกาศร่วมมือกันตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมคิดว่าไม่ได้มาแค่ 2 ตัวแน่นอน ตัวหลักๆจะต้องมามุซงมุซันอย่างนี้เซนิสึนี่ต้องมาแน่นอนผมแบบโคตรเฝ้ารอทุกคนนะฮะก็ถ้าใครนะครับที่อยากจะเล่นตัวละครดาบพิฆาตอสูรทั้งทันจิโร่แล้วก็เนซึโกะนะครับก็รอติดตามข่าวกันให้ดีนะครับกับเกม Onmyoji Arena ครับผมอ่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันครับผม ผมขอสัญญาทุกคนนะครับว่าผมจะพาทุกคนไปถึง 1 ล้าน subscribe นะครับผมแล้วก็ถ้ามีข่าวอะไรเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรแบบนี้อีกนะครับผมก็จะรีบมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับโหต้องบอกว่าผมนี่แบบโคตรกรี๊ดโคตรอยากเล่นเมื่อวานคือโหลดเลยนะแต่ลืมไปว่ามันยังไม่เปิดตัวครับตอนนี้เปิดตัวมาแค่วิดีโออย่างเดียวอยากเข้าไปกดแล้วว่าอยากเข้าไปลองเล่นแล้วอ่ะทุกคน รอ 7 กุมภาครับที่เซิร์ฟจีนไปเล่นพร้อมกันครับ